เก้า ตุลาคม หกแปด วันนี้พวกเราตั้งใจมาร่วมฉลอง Happy Birthday ให้กับจิ๋มที่ร้านKiwamiya ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
ร้านKiwamiya นะคะ พร้อม
สิบโมงตรงพอดี
ใช่ ต้องสิบโมงถึงจะได้ทาน
และให้ครบคนครบคนถึงจะให้เข้า
ร้านนี้ถ้าจะมาเราก็มาที่ตรงลิฟต์โซน A ประมาณ เก้าโมงห้าสิบห้า ถึงจะกดขึ้นไปชั้น สี่ ได้ ถ้าเรามาก่อนเวลาเราก็กดลิฟต์ไปชั้น ห้า สามารถเปิดออกไปที่สวนลอยฟ้าได้เลยค่ะ ไปเดินเล่น เดินเล่นตรงสวนลอยฟ้าเดินลงมาชั้น สี่ ใกล้ๆ สิบโมงก็มารอประตูด้านข้างเปิดถึงจะเข้าได้นะคะ ดูสิคะความพยายามของทุกคน สิบโมง
ยืนรอกัน
ยืนรอคิวกัน
ที่หน้าร้านคิวามิยะ
หน้าร้านเต็มแล้ว
ไม่ถูกแล้ว
ชุดแฮมเบอร์ก and สเต็กเป็นชุดที่โอวันต้อยตุ้มสั่ง ส่วนสเต็กหมูจะเป็นชุดที่ท้อและจิ๋มสั่งค่ะ รวมทั้งข้าวเห็ดทรัฟเฟิล
อ๋อ ตัวเองจะวิดีโอนะ
เพิ่มเราจะสั่งเพิ่มนะ
อ่ะ สั่งเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดทรัฟเฟิล
อ่า
แล้วมันจะมีไข่อยู่ข้างบนนะและอันนี้ก็เป็นโคเกตกุ้งนะคะ
เออ อ่า
เออ เดี๋ยวเราก็จะสั่ง อันนี้เป็นโคโคเกตปูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสั่งมาทานเล่นกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วว่าที่เราสั่งสั่งเป็นอาหารชุดแบบว่า combo นะ
อาหารชุดจะเป็น จะเป็นจะเป็น combo
combo
อันนี้สเต็กพวกที่ไม่ทานเนื้อแต่เราจะกินสเต็กหมูกัน
ฮัมเบอร์ก ใช่
และอันนี้เป็นแฮมแฮมเบอร์ก
ฮัมเบอร์ก
เนื้อมันจะมี S M L X L นะคะ
เออ อ่า
เออ จะหา combo ไม่มีอ่ะ มันก็เราก็ที่ที่คนที่ทานเนื้อต้องสั่งอันนี้แน่นอน
อ่า ประมาณนั้น ใช่ใช่
คนทานหมูก็สั่งสเต็กหมูไป
ใช่ใช่
นะคะค่ะโอเคนะ
ก่อนอาหารมาก็เพื่อนๆก็ทำพิธีมอบของขวัญให้กับจิ๋มกันนะคะ
อ่า
ทำกลับบ้านไม่ได้ อันนี้นะคะ
สำหรับของชิ้นนี้ตุ้มเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เอากลับบ้านไม่ได้นะคะ มาชื่นชมกันค่ะ
ปูอันนั้นกุ้งเขาเรียกอะไรนะคะทอง
อันอันนี้กุ้งนะคะ เรียกโคเกต
เอามือไปก่อนเอามือออกไปก่อน
โอเคอ๋อ
ไม่
เราต้องเงยหน้ามายิ้มให้เขาสิ
เขินกล้องครับผม มองกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวเนื้อร่วง
<laughs>
เฮ้ยมันมันจะหลองว่าเททั้งวัน
มาต้องรีวิวมาก่อน ก็ต้องมีท้อไปด้วย
อ่า
ท้อมันกินกันไม่ถูก
Hamburg and steak เสร็จแล้ว <laughs> ค่ะเนื้อนุ่ม อร่อย สเต็กอร่อยนะ hamburg ยังไม่กิน เป็นไงคะ เป็นไงคะ อร่อยค่ะเนื้อนุ่ม อร่อย สเต็กอร่อยนะ hamburg ยังไม่กิน อ้าวเห็ดทัฟเฟิลนะ
จะหมดงบแล้วครับผม
อ้าวเห็ดทัฟเฟิลเริ่ม
อันนี้แถมนะครับผม
ค่ะ
แถมไม่เป็นไร
อ่า
แถมไม่เป็นไรแถมได้แถมได้ ถ่ายวิดีโอ หั่นหั่นไปเรื่อย
<laughs>
อันนี้นะ
แน่
ๆเฮ้ยถ้าไม่ทันมันก็มี
อันนี้อันนี้คือข้าวใส่อะไรมาคะ
ผสมไข่มาครับผม อันนี้มันเป็นไข่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
ผสมไข่แดง
อ่า
อัตราส่วนมากกว่า
เดี๋ยวกินไข่แดง ก็แถมไข่
แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วเหรอ
เฮ้ยหมูจะไหม้แล้วนะต้อยนั่นน่ะ
แล้วก็ผัด
หมูว่า
ผัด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 
ของโอใช่ไหม
ไม่อ๋อ
อุ้ย เออเนี่ย
พอละ
ตวงเอาไหม
เดี๋ยวนะ
อันนี้จะผัด
ผัด
แบบ creamy creamy หน่อยนะครับ
มันจะแฉะแฉะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่อยากให้สุกมากกว่าผัดแต่ไข่ไว้ใจได้เนาะ ไข่
แล้วด้านบนก็จะมีไข่แดงติดอีกลูกหนึง
อ๋อ
อีกลูกน่าจะเค็มเกินครับ อันนี้เป็นเกลือทัฟเฟิล
เกลือทับเปิดเอาเลยฉันทำให้มันสุกเอาเลย
ชุดเครื่องเคียงของเขาที่เราสั่งเพิ่มก็จะเป็นข้าวน้ำซุปสลัดอันนี้เติมไม่อั้นไอศกรีมให้หนึ่งถ้วยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินมาถ่ายรูปตรงบันไดเลื่อน ของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นจุด Check in แห่งใหม่นะคะ สวยงามมาก แสงไฟเขากำลังดีเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาได้สวย ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ดูสิคะ มุมมหาชนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินที่สวนดุสิตอรุณ ณ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คค่ะ ประทับใจจริงๆ เพราะเป็นสวนลอยฟ้าใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ โอมาเป็นครั้งที่สองแล้ว ขอขอบคุณตุ้มนะคะ ที่เอากระเป๋าเก็บความร้อน เอามาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Nelson Auto House ที่ชลบุรี ระยองและจันทร์ขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ช่างภาพน่ารักไหมคะ
ผม
ถือโอกาส Happy Birthday ให้กับจิ๋มเลย
แอบถ่ายวิดีโอให้นะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
จริงๆเขามีมุมหลายมุมนะคะ เรายังเดินไม่ทั่วเลย มุมม่านน้ำตรงนี้ก็สวยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นระเบียงรังนกนะคะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนตุ้มสำหรับ Starbucks ทั้งเครื่องดื่มและเค้กในวันนี้ให้กับ
โคนะคะ สามที่
Birthday Girl นะคะ
ช็อกโกแลตเอ็กซ์เพรสโซ่
รวมทั้งพวกเราด้วย Happy birthday to you.
เสียดายเนาะไม่มีเทียน
Happy birthday to you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็
Happy birthday, Happy
เดี๋ยวเราให้เขา ไปวิดีโอ
birthday, Happy birthday to you. จิ๋มบอกว่าวันนี้สนุกทุกช็อตเลยได้เสียงหัวเราะจากพวกเพื่อนๆ ตั้งแต่ไปจนกลับเลย วันหลังคงต้องเจอกันบ่อยๆนะ ป้าจะได้อายุยืน ไม่อยากเป็นป้าจิ๋ม เราไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ แล้วเจอกันเมื่อท้อแนะนำร้านใหม่นะคะ บ๊ายบาย